รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รอบการประเมินครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ผู้รับการประเมิน นายชูชาติ ชัยศรี ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ชุมชน ความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ท้องถิ่น และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยยึดแนวทางการจัดทำหลักสูตร ให้ครอบคลุมการพัฒนาผู้เรียนทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านพุทธิพิสัย ด้านทักษะพิสัย และด้านจิตพิสัย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกระบวนการเรียนการสอนตามแนวทางปฏิรูป มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยใช้หลักการพัฒนา 3 ขั้นตอนได้แก่ ฝึกคิด ฝึกทำ และฝึกนำเสนอ โดยครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ จัดเตรียมสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ และงานวิจัยในชั้นเรียน ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์ปกติ และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยมีการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรในการใช้โปรแกรม Google Meet โปรแกรม LINE และโปรแกรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการใช้สื่อประเภทต่าง ๆ ในการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโควิด-19 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่โรงเรียน On-site และรูปแบบการเรียนการสอนที่บ้าน On Hand และออนไลน์ โดยครูผู้สอนมีการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนสำหรับนักเรียนที่มาเรียน On-site ที่โรงเรียน และมีการถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงผ่านระบบออนไลน์สำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้าน และมีความพร้อมในการใช้สื่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรม Google Meet โปรแกรม LINE ซึ่งมีผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลและอำนวยความสะดวก สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในการใช้สื่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ครูผู้สอนจะใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่บ้านแบบ On Hand โดยใช้ใบความรู้ ใบงาน และหนังสือเรียน ซึ่งผู้ปกครองจะมารับที่โรงเรียนเพื่อนำไปให้บุตรหลานเรียนที่บ้าน โดยจะมีครูประจำชั้น และครูประจำวิชา ติดต่อกับนักเรียนทางสื่อเทคโนโลยี และมีการนับเวลาเรียนให้กับนักเรียน การวัดผลประเมินผลผู้เรียน ครูผู้สอนจะใช้วิธีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ได้แก่ การสังเกต การสัมภาษณ์ การสอบถามนักเรียนและผู้ปกครอง การประเมินจากใบงาน ผลงาน ชิ้นงาน การทดสอบวัดทักษะความรู้ ด้วยการปฏิบัติจริงและการใช้แบบทดสอบต่างๆ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในช่วงสถานการณ์ปกติ และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 มีการจัดทำและพัฒนานวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยใช้โมเดลระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน AWP3Q Model ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนคุณภาพ พัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายจุดเน้น CR2QS Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ซึ่งในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้เสนอขอเข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณภาพ และห้องเรียนคุณภาพจำนวน 14 ห้องเรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่ายโรงเรียนต่างๆ ในอำเภอเวียงป่าเป้า ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สันสลีศรีเวียง และโรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรม 1 ช่วย 3 เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และนายชูชาติชัยศรีได้เข้าร่วมเป็นประธานคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาปฐมวัย ในการนิเทศติดตามการจัดการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในอำเภอเวียงป่าเป้า ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติระดับอำเภอ และโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้เข้าร่วมโครงการทีมผู้ก่อการดี ช่วยเหลือและป้องกันการได้รับภัยทางน้ำ ทีมผู้ก่อการดีประกอบด้วย คณะครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลเวียงป่าเป้า หน่วยกู้ภัยอมรินทร์ใต้ และหน่วยกู้ภัยสว่างเวียงป่าเป้า โดยได้ร่วมมือกันสร้างความปลอดภัยทางน้ำให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนในอำเภอเวียงป่าเป้าทุกวัย จนได้รับรางวัลทีมผู้ก่อการดี ป้องกันการจมน้ำระดับประเทศ ประเภทรางวัลชมเชย ระดับทอง ประจำปี 2564 จากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่เอื้อต่อสภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการอยากเรียน และมีการพัฒนาตนเอง สามารถเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า จึงได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าเรียนน่าอยู่ มีความปลอดภัย และสอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา โดยมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมอันได้แก่ ปรับปรุงซ่อมแซมทาสีรั้วบริเวณด้านในและด้านนอกรอบๆโรงเรียน ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนชร02 โดยได้ดำเนินการทาสีอาคารทั้งภายในและภายนอก ทาสีฝ้าเพดาน ซ่อมแซมบันไดทางขึ้นอาคาร ขัดและทาสีพื้นไม้ ปรับปรุงพัฒนาสวนหย่อมบริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียนเป็นต้น การดำเนินการต่างๆ ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยศึกษานโยบายการจัดการศึกษาของหน่วยงานทุกระดับ รวมทั้งความต้องการในการจัดการศึกษาของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น พัฒนาตนเองจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ศึกษาเอกสาร ตำรา การอบรมออนไลน์ การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหารสถานศึกษา ชุมชน คณะครู และบุคลากร โดยมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เป็นประจำและต่อเนื่อง ทั้งในระดับชั้นเรียน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียน รวมทั้งมีการเยี่ยมชั้นเรียนเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรค ความสำเร็จของการจัดการศึกษาในแต่ละชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา จากการที่นายชูชาติชัยศรีได้ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้าพบว่าการที่จะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐาน ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชนนั้น ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในการร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากร มีบทบาทสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา จึงได้มีการริเริ่มพัฒนา บริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีพัฒนาการมากขึ้น โดยใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ซึ่งได้มีการดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า โดยใช้การสังเกต การสอบถาม การสัมภาษณ์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในที่ประชุม และการเยี่ยมชั้นเรียนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ที่เหมาะสมโดยการมีส่วนร่วมของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า โดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ ระดับชั้นเรียน ระดับช่วงชั้น ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียน ซึ่งการดำเนินกิจกรรมในระดับปฐมวัย มีการดำเนินกิจกรรมในวันพฤหัสบดี ระดับประถมศึกษาในวันอังคารของทุกสัปดาห์ และระดับโรงเรียนในวันประชุมประจำเดือนของโรงเรียน ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษาคือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ สำหรับขั้นตอนที่ 4 การประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า อยู่ในช่วงระหว่างการประเมินผล การสรุปผลการใช้กลยุทธ์ เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในปีการศึกษา 2565 โดยจะรายงานให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโอกาสต่อไป องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายชูชาติ ชัยศรี ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยจัดกิจกรรมวันสำคัญภายในโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่หน่วยงานราชการจัดขึ้น ได้แก่ กิจกรรมวันปิยมหาราช วันวชิราวุธ วันพ่อแห่งชาติ เป็นต้น ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา รักษาศีล หมุนเวียนจำนวน 7 วัด ทุกๆวันพระในช่วงเข้าพรรษา และร่วมกิจกรรมเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนากับวัดต่างๆ ทั้งในเขตพื้นที่บริการ และนอกเขตพื้นที่บริการ ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโป่ง และวิทยากรคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน โดยปฏิบัติหน้าที่อุปนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเวียงป่าเป้า ประธานกลุ่มโรงเรียนตำบลเวียง คณะกรรมการสวัสดิการออมทรัพย์ครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเวียงป่าเป้า ประธานคณะกรรมการสวัสดิการออมทรัพย์ครูและบุคลากรทางการศึกษาตำบลเวียง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคม เข้าร่วมประชุมและร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนในเขตพื้นที่บริการ ร่วมเป็นคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคตำบลเวียงและอำเภอเวียงป่าเป้า ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา ซึ่งทำให้นายชูชาติ ชัยศรี ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีการศึกษา 2564 และเกียรติบัตร โครงการงดเหล้าเข้าพรรษา ทำดีถวายในหลวง ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงราย ขอขอบคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเวียงป่าเป้า คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ที่ได้ส่งเสริม สนับสนุน และให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเวียง ประจำอำเภอเวียงป่าเป้า และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ขอขอบคุณค่ะ